สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือแม่ไปจอบเบิ้งลูกบ่าวหนองคายนะคะ ลูกบ่าวหนองคายบอกว่าอีฮากทั่งมันหยุดกิจกรรมที่กลุ่มปิดกลุ่มเปิด ว่ายกเลิก แม่จะพูดให้ฟังมันไม่ได้ยกเลิกหรอก มันไม่ได้คิดจะจัดตั้งแต่ทีแรก แต่ที่มันขึ้นหัวข้อว่าจัดกลุ่มปิดกลุ่มเปิดเพราะอะไรหลอกเอาเงิน FC ไว้จ่ายค่าคลอดลูก สิแม่นฟงว่าเพิ่นท้องอีหลีบ่ วางใดก็คือ การจัดกิจกรรมน่ะ มันไม่มีเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ถ้าตั้งใจจัดมันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง มันจัดได้ค่ะ ต่อให้มีเงินมาก เงินเข้ามากเข้าน้อยก็ต้องจัด เพราะมันคือเครดิตในการที่คุณจะจัดงานอะไรสักอย่าง มันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ FC แต่ถ้าฮากทั่งมันบอกว่ายกเลิก ไม่มีกิจกรรมกลุ่มปิดกลุ่มเปิดวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วยินดีจะคืนเงินให้ FC มันไม่คืนหรอกมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าคืนให้ใครบ้าง มันมีคำตอบอยู่แล้ว มันจึงเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อเอาเงินไง บอกว่ายกเลิกแล้วยินดีคืนเงิน ยังไงมันก็คืนไม่ได้ เพราะมันไม่คืน มันจะไปคืนใครเดี๋ยวมันก็บอกเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิคืนไผ แล้วสมมุติว่าคนไทยโอนน้ำมันมันอยู่ประเทศลาวพุ่นน่ะสิโอนคืนกันจังไดบาดนี่ มัน คือมันหาเงินน่ะ คนไทยบางกลุ่มก็ไปตกหลุมพรางเขาเสตนเขา คือบ่เสตนคนไทยคือกันเนาะค่ะ ถ้ารวยขนาดนั้นก็มา support คนไทยดีกว่า แล้วอีฮากทั่งมันด่าด่ายับเยินเลย ใครให้เงินมันก็ดีเพราะเขาไม่ให้มันก็ด่า อยากเป็นศิลปินแต่มาด่าคน มันนี่มันก็ใช้ไม่ได้นะทุกคนนะแม่คิดว่านะ ฝากผลงานเพลงแน่จ้าฝากแล้วปดาซ้ำผู้ใดสิไปให้การสนับสนุนมัน อยากเป็นศิลปินมันห้ามด่าคนนะคะ คุณต้องเงียบค่ะ เห็นไหม เห็นคุณลำไยด่า FC ไหม เขาโดนบูลลี่มาเท่าไหร่ คุณจินตหราก็โดนว่า เพิ่นเคยด่ากลับบ่เคย นี่คือเขามีจิตใจที่น้อมรับเขาเอ่นว่าน้อมรับในคำติชมคำว่าศิลปินตราบใดที่เรายังหากินกับ FC แฟนคลับ คุณไม่ควรด่าใครทั้งปวงเลย อีหลีเพราะว่าแม่ก็คิดว่า แม่เห็นหลายรายแล้ว ถ้าคุณมาด่า FC นะจบเลย มันจะค่อยๆถอยนะคะ FC นะ เขาไม่อยู่หรอกค่ะ เขาสิค่อยๆถอยออกไป เขาจะไม่บอกเราด้วย เขาจะค่อยๆถอยออกไป <laughs> ถอยออกไป ยามใดที่เงินหน่อย เข้าหน่อยนั่นแหละจะรู้สึก ยอดคนดูตอนนี้มันยังวัดไม่ได้ว่าที่เขาไม่ดูเพราะว่าเขาไม่ชอบเรา มันไม่ใช่ มันเป็นไปทั่วโลก เหมือนคนติดตามเป็นแสน เป็นล้าน คนดูหลักหมื่น คนที่เคยลงคลิป 10 นาที คนเบิ่งหมื่น ตอนนี้คนดูพัน หลักพัน ยูทูบเบอร์โดนกันหลายช่อง บ่ต้องอื่นไกล ช่องแม่หญิงก็คือกัน แต่แม่หญิงอะมันมีเหตุผลอยู่ <laughs> เพราะแม่หญิงโดนรายงานไง อันนี้คนเบิ่งหน่อยก็บ่เป็นหยัง แล้วแม่หญิงก็มีปัญหานะคะ กับใครบางคน คือแม่บ่มีปัญหาดอก เพิ่นมีปัญหากับแม่ แล้วก็เหมือนลูกบ่าวหนองคายพูดนั่นล่ะ คันสิสนับสนุนก็มาสนับสนุนคนไทยเฮานี่ล่ะ ลูกหลานบ้านเฮา คือจั่ง พรพ. จั่งซี้ วงไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณเอ็นดูเขา จั่งใดคนไทยก็คืออาจจะเป็นลูกเป็นหลานเฮา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นญาติกัน เราไม่ได้มาเกิดเป็นคนอีสานดอก และเราก็คงไม่ได้มาพบมาเจอกัน แม่เชื่อว่ามันคือโชคชะตา การที่อีฮากถังยุติ หรือยกเลิกงานปิดกลุ่มเปิดอะไรของมัน มันไม่ได้ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แต่หาประเด็นหาเรื่องไง จะเอาอะไรมาเป็นข้ออ้างในการหาเงิน เก็บเงินไว้คลอดลูกหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ยืนยันนะคะ แต่เพราะบ่ฮู้ว่ามันท้องหรือว่าบ่ท้อง โอ้ย เว้าไปอาบน้ำเลยเด้อ นะคะ เพราะว่า แต่มันก็ฉลาด ฉลาดในการที่หลอกล่อเอาเงินจากคนไทย พ่อจ๋า พ่อจ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า คือมันฉลาดเว้า แต่มันก็พลาดตรงที่มันมาด่าคนไทยที่เคยสนับสนุนมัน ความจริงคนที่เคยสนับสนุนแล้วก็เดินออกมาก็ไม่ควรด่าซ้ำ เหมือนลูกน็อต ลูกเจ๊กหนึ่ง คุณตา ลูกบ่าวหนองคาย พวกนี้คือโดนด่ายับเยินเลย นั่นคืออดีตก็เคยโอบอุ้มมัน ในความเป็นจริงอ่ะ คุณยังต้องการแรงสนับสนุนจาก FC แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว ไม่ควรด่าเขาด้วยประการทั้งปวงนะทุกคน โอเค คลิปนี้แม่ก็จะพูดประมาณนี้ แม่จะให้หัวข้อว่า อีฮากถังมันไม่ได้คิดจะจัดกลุ่มปิดกลุ่มเปิดตั้งแต่ทีแรกแล้ว มันหลอกล่อเอาเงินคนไทยง่ายๆ ค่ะ มันเก่ง <laughs> โอเคเด้อ สวัสดีค่ะ บ่ได้เขียนคิ้วง่ายแล้ว กูเบิ่งทรงเลย